ล่านะครับ 2020 Black Edition นะครับ มาติดจอ HDM ตรงรุ่นนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นไงครับ ตัว N 2020 Black Edition นะครับ คอนโทรลพวงมาลัยใช้งานได้นะครับ ปกติ แล้วก็กล้อง 360 เรากดที่หน้าจอค้างนะครับ นี่ครับ กดที่ตัวโฮมค้างนะฮะ จะตัดมาที่กล้อง 360 นะฮะ จะเปลี่ยนมุมเรากดที่หน้าจอตรงนี้นะครับ
งอช่าง
โอเค แล้วก็ใส่เกียร์ถอยนะครับ ใส่เกียร์ถอย ภาพตัดมา 360 นะฮะ โอเคเห็นครับ นะครับ แล้วก็ แอปต่างๆนะฮะ มากมาย ตัวนี้ลงไว้ให้ นะครับ ตัวนี้เลย สำหรับดูทีออนไลน์นะครับ ไปใช้ได้ปกติ ก็จะเป็นตรงรุ่นสีดำนะฮะ สวยมาก นะครับ จะเป็น 9 นิ้วนะฮะ ตรงรุ่น แล้วกดตรงนี้ครับเราไฮฟรี เราสามารถดูช่อง 3579 ได้ นะเพิ่มเสียงลดเสียงครับพวงมาลัยนะฮะ การ์ตูนก็ได้นะฮะ
ช่วยนะ เข้าใจไหมฮะ เข้าใจแล้วรีบหนีไปซะ นี่เป็นคำสั่ง
YouTube นะฮะใช้งานได้ นะฮะ ก็ใส่ฉาก ของสัตว์นะฮะ รอได้นะฮะ ลื่นนะฮะสังเกต มาเลยนะฮะกดแล้วมาเลย นะฮะ FM
ดรบุ๋มปนัดดาค่ะ สบู่เบเนตพิสูจน์
ใช้ได้ปกตินะครับ GPS นำทาง Google Map นะครับใช้งานได้นะฮะ กดตกลง ตกลง จะพามาที่จุดที่เราอยู่นะฮะ ใช้งานได้นะครับ โอเค แล้วก็จะมีถ้าเกิดเสียบ USB ก็สามารถใช้งานได้ นะครับแล้วก็จะมีส่วนของPlay Store นะฮะโหลดแอปใช้งานได้ปกติ มีในส่วนของตัว Google เป็นแผนที่แบบออฟไลน์นะฮะ เราจะติดตั้งให้ลูกค้าไว้ สามารถใช้งานได้เลย ไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับตัวนี้ ก็บลูทูธนะฮะลิงก์เข้ากับโทรศัพท์ ใช้งานได้ แล้วก็ USB มีมาให้นะฮะ นี่ฮะสามารถเสียบกับตรงนี้ได้เลย นะครับใช้งานได้ แล้วก็ฟังเพลง ได้เลย
ที่ฉัน ไม่มีโอกาสได้เป็น
ปิดตรงนี้ได้
อยากหลับไหล นอนฟังเสียงใจ เธอเต้น อยากตื่นมาเห็นเธอตอนเช้ามันเขา
มีแอปกดนี้นะฮะ ล้างแอป
รักเธอรักเธอ ฉันจะตายเพราะคำคำนี้
ถ้ามีหนังก็สามารถกดเข้าที่ ตรงนี้นะฮะวิดีโอ ถ้าไฟล์วิดีโอก็สามารถดูได้
เจ็บปวดเมื่อมันสายไป จำทน
ถ้ากลางคืนมันแสบตาเราก็สามารถปิดแต่เสียงยังอยู่นะฮะปิดตรงจอตรงนี้แต่เสียงยังอยู่ ได้นะฮะถือว่าครบนะฮะสำหรับตัวนี้สำหรับตัว navara 2020 Black Edition นะสามารถติดตัวนี้ได้เอา Netflix ก็ได้นะครับผม จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ